สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่22นะคะเนาะมื้อนี้ พามาเบิงการเจริญเติบโตของหน่อไม้ นะ เห็นบ่คะเห็นบ่จ้ะ สูงแล้วหน่อนี่ ใหญ่แล้วบ่มีไผตัดไปกิน หน่อนี่ หน่อนี่หน่อนาง กำลังสิใหญ่ พูนอีกหน่อหนึ่ง หน่อไม้ดูไบเด้อค่ะเด้อพูนอีกหน่อหนึ่งกำลังออก อยู่กลางกอพุ่น กำลังออก อีกหน่อหนึ่งดินกำลังพูนๆขึ้นมา กอก็เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วเนาะ บางนาวกับลูก โอ้ ลูกติดหลายๆ ฝันดีบ่จ้าฝันดีบ่ เดี๋ยวเด้อความฝันก็ได้ฝันว่าได้ไปเที่ยวงานวัดเมื่อคืน บางนาวติดลูกหลายๆสงสัยปีนี้สิฮ้อนแฮง อยู่ดูไบก็ยังบ่ฮ้อนหลายเนาะค่ะเนาะ ยังบ่ฮ้อนหลายเทื่อ ยามมื้อเช้าก็ยังลมเย็นๆอยู่ แต่ว่าตอนเที่ยงน่ะแดดฮ้อนแน่ แต่ก็ยังพอสู้ไหวอยู่เนาะ บ่ฮ้อนหลายเทื่อตอนเช้าก็ลมเย็นๆตอนแลงก็ลมเย็น อันนี้ขึ้นฉ่าย ผักตั้งสาย บ้านข่อยเอิ้นตั้งสาย หมักแข้ง อู้หมักแข้งต้นนี้ เบิ่ง หมักแข้ง ข้างโรงงานเนาะค่ะเนาะ ข้างโรงงานพามาเบิ่งเลาะสวน มะเขือ ติดลูกหลายๆมะเขือก็ได้ มะเขือ มะเขือ มะเขือมะเขือ ปลูกปีเดียวก็กินได้2-3 ปีเนาะมะเขือก็ได้ มันบ่ตาย พอแต่หน้าหนาวมามันก็ฟื้นคืนคือเก่าก็กินได้ ฝันว่าได้ไปเที่ยวงานวัดเตียวเด้อความฝันก็ได้ค่ะ อันนี้บักแข้งมะเขือพวง มะเขือพวงมะเขือพวงโอ้งานนี่หลายหลาย เบิ่งงานนี่หน่วยหลายกระดอก งามงาม เดี๋ยวตอนแรงๆเลิกงานจะมาเก็บเอา ป้านแหม่พวงนี่แหม่ พุ่นนะ มาแข้งมาแข้งดูไบ บังฮุงโอ้ยบังฮุงกำลังสิเฮิม เห็นบ่ค่ะบังฮุง หน่วยใหญ่ละกำลังสิเฮิม ฝันว่าได้ไปเที่ยวงานวัด ตีเอาเด้อความฝันค่ะ แล้วก็อันในหนังหันมีกุมารทองว่าสั่น อันหมอลำบ่แม่นหนังหมอลำไปเบิ่งหมอลำ อยู่วัด บ้านหนองแวง บักนาวกำลังสิติดลูก กำลังจะติดลูก มะเขือเทศมะเล่น เอาบูปลามาเบิ่ง เบิ่งบักฮุงหน่วยบักใหญ่หนึ่ง ข้างเทิงก็เริ่มจอหมากอีกแล้วออกหมากอีกแล้ว อันนี้เอาไว้กินสุกเนาะต้นก็บ่ใหญ่เด้ต้นเตี้ยๆหั่นน่ะ ต้นเตี้ยๆหนึ่ง สงสัยเขาเจ้านั่งปลูกมันก็เลยต้นเตี้ยๆก็เลยออกหมาก มื้อนี้ก็22แล้วเนาะค่ะเนาะฝันดียังเนาะ ผู้ใดฝันดีๆก็มาเล่าความฝันให้กันฟังได้เด้อค่ะเด้อ งวดที่แล้วก็ทะเบียน77มันออก78เนาะโอ้ยสุย สุยแต้มเดียวก็อักเลือดเลย มาแข้งมะเขือพวง งวดนี้เอาไหมเนาะค่ะเนาะสู้ๆเด้อโควิดก็โควิดอยากถือเลขก็ถืออยากถือเลขก็ป่านนั่นเนาะ มะเขือ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะเด้อ คือมันสิมา 66บ่ ขึ้นช่าย ผู้ใดมักกะจัดเด้อค่ะเด้อ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวฝันแม่นๆ สิมาเล่าสู่ฟังเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า